อืม
คุณยูโร
ทุ่มเท
ถ้าถ้าสมมติว่านานไปกว่านั้นเนี่ยสงสัยเป็นสิบแน่ๆปิงเนี่ยกำลังมา
ใช่ โอ้โหนี่ฉันก็ฉันก็ดีดขาเห็นไหมช่วงดีดอ่ะช่วงดีด
ขานั่นแหละมันมันเดินมา
เออ
ขา
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนาะดีดขานั่นแหละเรียกปิงมา
นี่นั่นแหละ
นี่เห็นตัวมันเข้าใจไหม
ได้ดีเลย
เออตัวเป็นไงตัวเป็นไง
พี่ฉันกลัว มันก็วิ่งสองตัวมันมา
ตัวสีอะไร
เออ
มันเกาะแล้วตัวดำสิตัวปิงเข็มอ่ะ
เออเหรอ
มันเข้าที่มีได้นะ
เอ
ดีนะ
อืม
อ
ที่ที่ที่พ่อแม่มันยังไม่มา
ว้าย
ถ้าพ่อแม่มันมาน่ะสามนิ้วเลยนะ
จริงเหรอโอ้ยคุณแม่
อืม
ก็นี่
อันนั้นพี่เข็ม
นะ นี่หน้าฝนน่ะมันกระดึบกระดึบขึ้นมาถึงสระเลยนะ
ไม่เห็นเหรอช่วงช่วงที่ก็ที่เอาเท้าดีดสองข้างอ่ะ
มันมาจากสระ
เห็นได้แล้ว
พี่เห็นตัวมันไง
บัวเนี่ยไปถึงนู่นเลยนะ สาม
อืม
พี่ก็
สี่ตัว
พี่ก็ทำตามบทก่อนเนาะอยากให้มันงานเสร็จ ถ้าเกิดไปพูดพุ่มกับพวกกลัวไง
อันนี้มืออาชีพนะเนี่ย
เลยเลยไม่อยากให้เขากลัว พี่รู้ว่าตรงนั้นมันมีเหตุ
เขาบอกอยากเสร็จเร็ว
มืออาชีพนะนี่
พี่รู้ว่ามันมี
อืม
ตรงนั้นอ่ะ ใครก็พูดว่ามี พี่รู้ทีนี้พี่ลิเราก็ไม่อยากให้พูด
มีแล้วก็มีเยอะด้วย
เรากลัวผู้กำกับไม่กล้าลงไป
โอ้นี่ครับเปิดใจพี่โรสิ
จริงๆ เราก็อยากให้มันเสร็จ เราก็ทนทนเอา
คนเอานะ
พี่ถึงเหยียบขึ้นมา เหยียบขึ้นมาข้างบนไง
อื ม
กลัวก็กลัว
ปิ้งปิ้งดีดดีดน้ำก็
เป็นไง
ที่อื่นไม่กลัวหรอกแต่กลัวมันเข้าเนี่ย
ตั้งคือปิงวิ่งมา
มันยาก
อ่า
เออ
มันเข้ามดลูกทำไงล่ะคะ
ไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอก
มันไปทำมันไปทำมัน
ๆล้างไม่
ไปไข่ในท้องฉันจะว่ายังไงคะ ลูกฉันจะไม่เป็นปิงเหรอ
ไม่มีหรอ เออรู้ออกมาเป็นจริงไง
ใช่ไหม
ฮะอะไร
เอาเดี๋ยวพูดอะไรอีก
อภันธ์อภันธ์
คุณยาย
สี่ครับก็เปิดใจพี่ยูโรครับวันนี้มีมีวันนี้มีอะไรมานำเสนอครับ
เออ ใช่ไหมไม่มี
อันนี้มีอะไรมานำเสนอพี่
ไม่มีนะ
ไปไหนมาเนี่ย
ไปซื้อต้นไม้
ต้นไม้ต้น
หมดไปพันกว่าเกือบสองพัน
ต้นไม้ต้นละแปดร้อย
ไม่ใช่
อืม
ต้นไม้ไปไว้ที่สวน
สวยต้นใหญ่ไม่เอาต้นใหญ่มาลงต้นสองต้นหนึ่ง
ยังไม่ได้ปลูกสวน
มาเอาแบบต้นใหญ่แบบต้นไม้สวยๆอ่ะ
ปลูกสวน ยังไม่ได้ปลูกยังไม่ปลูกสวนจะเอาทำไมล่ะเดี๋ยว
เหรอ
ยังไม่ได้ท
พี่จะกลับแล้ว
อืมกลับ
ปีหน้าโน่นค่อยๆทำไป
ปีหน้าเลยนะทำสวนเออเออ
เออ เอาดอกไม้ไว้ก่อน
เอาไม้ก่อนนะ
ให้จัดสวนก่อน เดี๋ยวเอาคนไปจัดสวน แล้วจะ
เมื่อกี้
แล้วก็จะเลี้ยงพระเลี้ยงอะไรสวนขวดจริง
เออเมื่อกี้ที่สื่อมาไม่มาโถ่เอ้ย
มาทำไม
ำกลัวได้มีแสงไงก็เลยนั่งตรงนี้
เออให้มีแสงผมจะให้
ก็ไปต้นไม้มา
ให้พี่หนุ่ยแกดันพี่หน่อย
ที่หน่วยมาเหรอ
พี่หนุ่ยตากล้องเสือ
อ่า
อ๋อ
แปดอืมให้ฝากให้ให้ฝากนี่เลยฝากเพลง
มันชื่ออะไรน้ำหวานใช่ไหม
พี่หนุ่ยหนุ่ย
ที่อ่านที่อ่านไลฟ์อะ
หนุ่ย
หนุ่ยใช่ไหมหนูเรียกแต่น้ำหวานพี่เรียกแต่น้ำหวาน
อืม นะครับก็อยากให้พี่ยูโรออกกล้องวันนี้มีอะไรมามามีอะไรมาฝากถึงลุงพลไหม
มีหัวใจ
มีอะไรฝากถึงลุงพลไหมใกล้ถึงตัดสินแล้ว
ฝากถึงเหรอ
วันที่ยี่สิบนี้
วันที่ยี่สิบเหรอ
เป็นกำลังใจให้กับลุงพล
แน่นอนเป็นกำลังใจเสมอ
มีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี แล้วลุงพลไหมวันที่ยี่สิบนี้
ช่วยช่วยเอ่อสนับสนุนเยอะๆนะคะเรื่องผลิตภัณฑ์
ครับ
ทุกชนิดทุกอย่างของลุงเนาะ
ครับ ครับ
จะได้มีอะไรนะจะได้มีทุนทรัพย์เนาะ
มีเงินต่อสู้ทุนทรัพย์ต่อสู้
ต่อสู้ทุกอย่างเพื่อเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ครับเดี๋ยวยี่สิบนี้อยู่อยู่ถึง
ยี่สิบนี้อย่าลืมนะคะ
อืม
ไปไปดูกันเยอะๆค่ะหน้าศาลค่ะ
ใช่แล้วพี่พี่ไปไหม
ยูโรคิดว่าจะ กลับวันที่ยี่สิบกลับขอนแก่น เอาหอบเสื้อผ้าไปแล้วก็ก็จะไปไปหน้าศาลแล้วก็จากขอนแก่นเลย
อืม อ๋อไปศาลใช่
อืมก็กลับขอนแก่น
เกิดจากหน้าศาลก็สิบโมงก็จะแป๊บเดียว
อืมเสร็จตรงนั้นก็กลับ
ฟังคำพิพากษาแป๊บเดียว ยาขอนแก่นก็วิ่งเข้านี่เลยนี่
นี่เด้อ เดี๋ยวจะยกครูเพราะว่าวันนี้ปวดมาก
ยกครูอะไร
ไปเข้าห้องน้ำ
ยกครูอะไรแม่ อ๋อแม่อยาก massage อะไร
อ๋อ นวด ถึงเขานวดก็อยากนวดมาก
You want massage เออเข้าใจไม่เป็นไรแม่
มองหาอยู่เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
ถึงกับยกครูเลยเหรอ
ก็คุย
ยกครูเพราะว่ามันหายเด้
เออเหรอเออ
เออ
ถ้าถ้าไม่ให้จะไม่หาย
อาจารย์นี่ก็มีนี่นี่อาจารย์
แม่ลดหวยหน่อยดิ
อาจารย์แม่
แม่ลดหวยหน่อย ลดหวยห้าทีแม่
พี่นาทีต้องล้างมือให้พี่ยูโรนะเขานวดให้
ใช่
เออล้างมือแล้วก็
ลดหวยหน่อยแม่ไม่ไหวเพราะว่า
เอาอีกแล้วนาทีอ้อนอีกแล้ว
กระเป๋าพี่อยู่ไหนวะหนึ่ง
เหมือนจะไม่สบายแม่ปวดหัวมากเลยแม่นวดให้หน่อย
พูดไง
กินยาสิ
นาทีอ้อนอีกแล้ว
กินยาแม่เนี่ยเมื่อวานเนี่ยแม่มา
ทิฟฟี่ แค่เม็ดเดียวเอง
สลบอยู่เนี้ย
กินทีละเม็ด
สลบ
เธอจะเธอยังไม่เคยกินไง
อืม
นายผมป่ะเนี่ย
บุ๋มมันบอกจะไปหาเราที่นู่น
อ่ะเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน
หมุมไหนน่าจะ
โทรไปบอกมันสิว่าเราอยู่ที่นี่
อืม
เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นไม้ไปลง
ถึงประมาณบ่ายโมงค่ะ
อืม อืมนี่แหละแม่ลงสมองอ่ะลงสมองแม่
อันนี้เขาเรียกสมองเล็กนะ
เหรอ
สมองเล็ก
อืม
เอาเรื่องนาทีโดนขยำแล้วนะงานนี้มาแม่ประดาไม่มาแล้ว
อืม อะไร
มาเอานาทีโดนขยำไหม
อืม
เอาแล้ว
โอ้โหสบายมากเลยแม่
อย่าลืมดันนักร้องด้วยนะคะน้องนุ้นนี้นะคะ
อืม
ลูกชายของฉันค่ะ
อืม เดี๋ยวผมโดนขยำหัวแล้ว
ภาษาเป็นไหนไม่นานไม่เจอ
แม่สุดยอดมากเลย
เมื่อวานภาษามา
คิดถึงนางอยู่
เมื่อวานภาษามาที่ลงเข้า
อืมแม่สุดยอดมาก
ทำปากเลย
ฉันก็ทำธุระก็ก็อยู่บ้านบ้างสิตั้งแต่มาไม่เคยอยู่บ้าน
แม่ โอ้โหแม่สุดยอดมาก
ไม่บ้าน
ไปเลย เริ่มเลย
โอ้รถเก่งมากเลยนะ เออเนี่ยแม่อืม อืม
แต่ทางรู้รู้เลยนะ
อืม
เอาซอส
อืม
ป้าดาเป็นไง
สุดยอดมากแม่
ป้าดาอยากนวดไหม
นวดไม่ได้ค่ะ
อ้าวเป็นโรคหัวใจ ได้
ไม่เกี่ยว
ได้เหรอ
จะผ่อนผ่อนเอาแต่ไม่
ได้คือนวดตรงเนี้ย
อืม
ไม่ต้องนวดทั้งตัวไม่นวดคือให้มันแบบ นวดหัวใจโรคหัวใจที่นวดให้เลื่อน
อืม
สูบชี
แรง หรือช็อกได้
จริงเหรอพี่
ได้
แล้วเมื่อวานเข้าไปไม่ได้นวดเหรอ
เบาหวานก็เหมือนกันนะ
แม่โน่คือซื้อเตี๋ยวให้ลุงไงรีบกลับมาเดี๋ยวเตี๋ยวอืด
เอาวันนี้คิวคิว
แต่จะ
เออมันมันมันปวดปวดปวดแข้งปวดขานี่มันเกี่ยวอะไรคะพี่
สวใช่ไหม
อ่าก็เราเหนื่อยเดิน
เหนื่อยเหนื่อยไง
เส้นมันเกาะ
แลนลายเนี่ยเวนมาเที่ยวเรียนเมื่อมือ
ผมแม่สุดยอดมาก
นู่นให้ไปช่วยแอนหน่อย
ยางขึ้นยางลงเนาะ แล่นขึ้นแล่นลงจาก
แอน
อืม
บ้านมานี่
แต่อันนั้นโทรหากันทำไมทำไมไม่ทำนักข่าว
อืม
แม่ฮันนี่สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
ยังไม่สวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
ป้า ป้าดาหนูสวัสดีนะคะ
อ่าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
พี่แอนหนูสวัสดีค่ะ ป้าคำใสสวัสดี
อืม
รู้สึกสบาย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
คือสบายเลยแต่วันนี้
สวัสดีนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่าสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะนะสาว
ดูก่อนฟังเสร็จแล้ว
อืม
สวยก็ นะคะอยู่ใส่นอกเข็มบานนี้ใส่ละแหน่ก็อยู่ใส่บานนี้
แม่สวยมากเลยแม่ นั่นน่ะมันนั่นน่ะ
หลอกใช้แม่ประจำ
อืม
เมื่อกี้หลอกกันแม่
อืม
ใช้คำหวานแบบหลอกล่อให้แม่นวดแม่
อืม
อื
เห็นไหมฉันแย่ให้แล้ว
ประจำ
ไหน
มันไปที่เดิมล่ะ
อืมนะ
นี่ไง
ลุงเขาทำอะไร
เอามาอืม
มันเล็กไปไหมมันเล็กไปค่อยว่า
เรื่องลุงนะ
มันจะหลุดเจอละ
ใบเข็มหนูไปใส่นอกเข็มหนูแบบ
อืม
โอ้ยเอาโหลดเข็มใดก็ได้เบิด
อ่าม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 าแย่มาเนี่ยนะมา
แม่ปูไอ้สร้างแม่นาค
หนูมาแย่นะหนูสิ
มาทางพี่มามาทางพี่มาทางพี่มาร้อยทางนี้
ลอย
เอาบังกล้องอีกอ่ะ
เข็มใดก็ได้เบิดหมดแค่นี้บดออกมาฮะน่ะ
แล้วตอนนี้ละ
ก็ไหนมันเบิดดอกอันนั้นก็ได้
หัวน่าเกลียด
หมดแล้ว
อืม
ไม่ได้ว่ากันเลยมันหัวเราะอย่างนี้จริงๆไม่หัวเราะอย่างนี้ไม่สะใจ
อืม
บางคนไม่ชอบ
แม่ออกไปนู่น
มาทางนี้ข่อยสิรอนวดอยู่
เราก็มานั่งร้อยมาลัยกันนะคะนี่มาลัยที่ร้อยได้แล้วนะคะ
ข่อยปวดมือ อุ้ย
สวยนะคะ
ข่อยว่าสิเฮ็ดมื้อใดก็บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้มาอยู่เวรข่อยก็
มาลัย ร้อยมาลัยที่ร้อย โอ้
บ่ได้ไป
สวยมากค่ะ
ร้านข่อยก็สิเฮ็ดอย่างคัก
เรามานั่งร้อยมาลัยกันนะคะวันนี้
อ๋อเพิ่นซื้ออันนั้นมาอยู่มัน
วันนี้นะคะ
ซื้อนี่มา
มีแม่คำใสนะคะพี่
มันมาใส่ค่านะ
สื่อมาแล้ว
ฮันนี่แม่ดานะคะ
อืม
วันนี้นะคะ
อืม
สามแม่นะคะ
ก่อนแม่
อยู่ตรงนี้นะคะ
อื
แม่นี่ก็แม่นี่ก็
ม
นั่งร้อยมาลัยกัน
แวบนี่แวบนั่นนะแม่ แม่นี่
เดี๋ยวจะถูกตีแวบเข้าไป ลูกสาวกกแทนหน้าลูกสาวหล่าแทนเฮือน
ไม่เป็นไรแวบไปก็เบ้คำใส นั่งนั่งอยู่ตรงนี
อีเบ้ก็นั่งไว้นะอีเบ้
้
เออ ค่อยได้หกอันแล้วค่อยก็พักผ่อนและให้เจ้าให้ลูกทำบัดนี้
อยากให้ฟังไปก่อน
อืม
อืม
ไม่เป็นไรหรอกเบ้ ค่อยก็
ค่อยว่าเจ้าได้ลูกเขยฝรั่งแล้วค่อยจะได้เงินค่อยก็เลยขอปู่อยู่
เออ โอ้
เดี๋ยว
ดูแล้ว
ฮะ
สักหน่อยก็ได้แล้ว
ขอให้ค่อยไปเถอะ
เคสแกแล้ว
ฮะ
อย่าว่าลูกเขย
เอา
ขอให้ฮันนี่
เลย
จะเอาให้ลูกเขย
มีผัวฝรั่ง
ไม่
หรือจะเอาให้แม่เฒ่าเดี๋ยวนี้น่ะ
ให้แม่เท่านั่นแหละ
หมอบอกว่ายังไงก็ไม่ได้
เวลาเราพูด
โอ้ยได้อยู่
คือ ยังทำ
เดี๋ยวค่อยล่ะ
ได้แต่เขาไม่ได้อยู่ด้วย
ขอขอขอ
ค่อยล่ะมี
กัน
ขอ
สิทธิ์ไหม
ขอขอ
นะ
ค่อยล่ะมีสิทธิ์ไหม
เราไม่รู้หรอกว่ามันมันปวดมากถ้าเรามีขยับปากมันจะถูก
เขาบอกแล้วว่าแม่นี่ง่ายก็ไม่ได้ไม่ต้องไปดิ้นรนเอา
ดูเส้นประสาทเลย
อ่า
ใช่
ไม่ต้องไปดิ้นรนเอาอยู่แบบนี้อย่าไป
ถ้าเขาเอาทางลัดได้ได้
ไม่ได้
เออ ได
ไม่ใช่ดวงคนไม่ได้มาทางนั้น
้
อ่าพี่หนึ่งพี่หนึ่งดูให้ค่อยหน่อยพี่หนึ่ง
ดวงก็เป็นคนไทย
เกี่ยวกับที่เรา
โอ้คนไทยน่ะ
มา
พี่หนึ่งดูให้ค่อยหน่อยค่อยไม่เอาคนไทยค่อยจะเอา
ล่ะคนไทยคนอะไรก็
มันจะเจ็บปวดเลยเพราะว่า
ฝรั่งมีได้ไหม
ฝรั่งนี่เอาเอาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เขาส่งเงินมาให้ไ
เออ
โอ
ง
ไม่เจ็บ้
ยหาอยู่ใส่นั่นนี่
ไม่ใช่เพลงให้แม่ไม่ก็ดีอ่ะ
เอามา
นี่ก็
มาพี่หนึ่งไปดูที่ไหน
โสกันแล้วบัดนี้
จะเอาตัวแม่หนวด
ไอเอฟซีโสกันเลยเด้อบัดนี้เด้อห้อยดอกไม้ก็ยังบ่เป็นอยู่สิไปหาผัวบัดนี้ฮะ
ไปดูที่ไหนหมอน่ะ
เออ
โอ้
หนึ่งสองสาม
ยเนาะหนึ่งสองสาม
ห้า
กี่ดอก
สี่
พี่หนึ่งคือว่าแบบมั่นใจเลย
มั่นใจแล้วนะขอเบิ้งมาเบิ้งให้แล้ว
แต่ก็เบิ่งให้คอยแน่ยังวะ
เช็คดิ
อีแม่นี่สิบ่ได้บ่ผัวฝรั่ง
บ่เจ้าก็ได้ก็เพราะพื้นนั่นแหละ
<laughs>
เจ้าอย่าไปพูดหาผัวฝรั่งเดี๋ยวพ่อฟื้นเตะ
เอาค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนี่ค่อยนี่ค่อยนี่ได้ปะ
เดี๋ยวให้พ่อฟื้นเตะเจ้า
โอ้ยเตะไปทำไม
อีปอบ
ทีหนึ่ง
นะ
ค่อยนี่ได้ปะ
อ่านี่นะคะนี่ค่ะโอ
บอ
จ้างก็ไม่ได้เนาะหนึ่ง
้ยนะคะ
ดูคุย
หนึ่งสอง
ค่อยบ่ได้บ่
สามสี่
เราจะไม่เรียกแม่
ค่อยละฝันอยู่ไหน
ย่าที่นะเราจะเรียกแม่ไอ้มืด
เออ
แม่มืดอ่ะ
เออเราจะเนี่ยเราจะโปรโมท
นอนหลับก็ยังฝัน
อุ้ย
ไปด้วยเรา
อยู่ได
อ้ามันใส่เข็มบ่ได้
เออ้แม่ไอ้มืด ป้าบอก
โอ้โหมันเข้ารูนี้ไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่
บอกย่าที่แล้วต่อไปจะไม่เรียกแล้วนะ
ตายแล้ว
นี่แม่มืดเหรอ
เราจะดัน เข้าใจปะให้คนสนใจ
แม่มืด
เข้าใจอย่างนี้สิ
เข้าใจครับ
เราจะดันให้คนสนใจให้คนไปดูเยอะๆ
หนึ่งคลิปค่อยจะปล่อยครั้งเดียวเลยบ่คลิปนี้ฮะ
แม่ไอ้มืด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปล่อย
ฮะ
เรียกว่าไปไหนเนี่ยแม่
หลายๆครั้งก็ได้
ฮะ
ไอ้มืด
เออ
ปล่อยนานๆปล่อยเอ่อสามอัน
ทั้งแม่ทั้งลูกหายจ้อย
เหรอ
อ่า
ไอ้มืดก็ไม่มา
แม่ก็กลับกกอกมืดก็อยู่
ไอ้มืดไอ้มืดพาผู้ฟองอาบน้ำอยู่
อยู่อยู่
ที่จริงนี้สมอนนี่ภาพเขาออกมา
อาบน้ำให้ปู่ผ่องอยู่
แล้วอย่าไปอย่าเรียกย่าชีนะต่อไป
สวยๆเลย
อืม
ตั้งเปลี่ยนใหม่แล้วแม่ไอ้มืด
สมอนน่ะภาพเขาสวยเด้อนี่
แม่มืดเหรอ อืม
ยายนี่ก็ปุ๊
สวยพี่สมรน่ะ
อันนี้นี่
ยายนี่
อืม
ขา
อ๋อไหนไหนเอ่อกล้องของพี่
ขอปุ๊ขวดเดียว
จ้าจ้า
สมรบ่
กล้องคอยนี่ละ
กินโค้กอีกแล้ว
อันนี้อันนี้พี่สมรบ่
คลิป
โอ้
เออสมอนกับท่านเป่า
โอ้
สวยเนาะ
ย
ที่ไม่กินนะจ๊ะ
หนึ่งขวดปุ๊
ทำไมอ่ะ
ลองอีกแล้วเมื่อวานก็หนึ่งขวด
มารักษา
พี่สมรแล้วสวยเลยหุ่นแล้วก็ดีเลย
นี่สอง
กินน้ำดีที่สุด
มันจะยากอยู่
เดี๋ยวให้เขาเบิ่งก่อน
เพราะเจ้าลองกินแต่โค้กเมื่อวานพวกค่อยก็เลยโดนนาที
เห็นยัง
นี่นี่ นี่
<laughs> ห้องห้องยายนี่วัดมือบอกวันนี้ยายนี่บอกมาแล้วก็
เออ เออ มาม้าก็โดนเป็นแถวอย่างนี้
ขึ้นไม้โอโหลแล้วบอกเนี่ย
นี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่เหมือนเดิมคืออย่าง
<laughs> รู้กันไงรู้กันสองคนไงเหมือนเดิมฮะ
กาแฟนะ
มันอยู่ครับมันเปิดเปิดครับเปิด
เปิดอยู่ป่ะ เปิดยัง
เปิดแล้วครับ
หนึ่งทีม
อ๋อเดี๋ยว เชื่อ
มันที่ไหนพี่
เชื่อปู่เราบอกปู่เงินเป็นสิบล้าน
ปล่อยซ้ำนี่ก่อน
เรื่องตาบอก
เดี๋ยวหาแก้วกัน
เดี๋ยวค่อยสินั่นอีก
ก็กันย่างอยู่นี่แล้วแต่อยู่ได้บนาทีเขาก็ได้
น้องน้องเอาที่เปล่า
เขาเอาให้ผิดไป เปิดถึงให้ดูที่ว่าเป็นอะไรบ้าง
โอ้ย มาลัยสองชาย หรือมาลัยชายเดียว
โอ้ยอด
มันไหวโดนโพด
สุดยอดละคอยตอนเล่าสิเมื่อนั่นคอยแล้วว่าโอ้
โดนอีหลีเนาะมึงไงแต่มันก็ยังงามเนาะ
เสียดายเขา
ย
จนว่า
มื้อนี้สิเอาทั้งคอร์ด
เขายกเขาโรยยาเด้
บ่นั่นแหละค่อย
อ
เขาพ่นยามา
ื
ค่อยก็ว่าอยู่มันคืองามหุ่นเหลืองคือเก่านะ
ม คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
งามแล้วก็ยังสวยคือเก่า
เขาพ่นยามา